สอนให้รวยไวนะคะจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะผู้หญิงที่ <coughs> โอ้โห ไม่มีแต้มต่อทางสังคมค่ะผู้หญิงที่ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมค่ะไม่มีเลยค่ะมีอย่างเดียวค่ะคือหัวใจค่ะแห่งความสุขความเบิกบานหัวใจแห่งการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะถ้าคุณฟังครูสิตาแล้วไม่ชอบค่ะบล็อกไปเลยนะคะเจอครูครั้งเดียวเท่านั้นค่ะครูจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตคุณค่ะบล็อกที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ได้เลยค่ะครูอยากจะสอนสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตใครที่อยากพลิกชีวิตนะคะลงชื่อไว้ตรงนี้นิดนึงค่ะ อ่ะ
เอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุย
เฮ้เฮ้ มักรวยหลายเด้อ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครูอยากให้พวกเรานะคะแสดงความยินดีกับโชคฟุกๆที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ลูกศิษย์ครูสิตานะคะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ สองใบนะคะรวมแล้วสิบสองล้านนะคะสามารถไปดูที่หน้า Facebook พัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลได้นะคะ เดี๋ยวครูจะได้ไลฟ์สดกับเขาด้วยนะคะคนที่ถูกเงินนะคะสิบสองล้านนะคะจากการที่รู้จักครูสิตาจากการดูคลิปครูสิตานะคะโดยเฉพาะคลิปล่าสุดที่ถูกลบไปทั้งหมดนะคะเขาดูหมดเลยนะคะรวมถึงนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์ของครูสิตาค่ะและถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งหมดสิบสองล้านคุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อในชีวิตคุณค่ะเดี๋ยวเราเอาไว้เจอตัวจริงก่อนนะคะถ้าติดต่อได้นะ เอเอ อ่ะองค์มาแล้วองค์มาแล้วค่ะลูกค้ามาโอเคพร้อม หัวเราะมาหน้าเหลืองมาเบิกบานมาค่ะคุณจะเชื่อหรือไม่คะว่าจากคนที่นั่งอมทุกข์อมโศกอมโรคอมภัยอมอะไรต่ออะไรมาทั้งชีวิตค่ะสิบกว่าปีไม่เคยประสบความสำเร็จเลยค่ะตามหาคำว่าเงินตามหาคำว่าสำเร็จมาทั้งชีวิตเลยค่ะไม่เคยประสบความสำเร็จเสียงครูกับ กับลมเข้าเสียงครูชัดไหมคะอ่ะเช็คนิดนึงเสียงครูชัดไหม สำหรับใครไม่เชื่อไม่ว่ากันนะคะย้ำนะครูไม่ได้สอนให้ลูกศิษย์ทุกคนงมงายไปซื้อหวยเพราะหวยไม่ใช่งานค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ลูกศิษย์สามารถดึงดูดนะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะหลักล้านได้เพราะอะไรอยากรู้เดี๋ยวเอาไว้ไปเฉลยที่หน้า Facebook นะคะเขาได้เรียนรู้มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะและเขาได้ทำตามสิ่งที่ครูบอกค่ะคลิปที่ถูกลบไปทั้งหมดห้าสิบกว่าคลิปค่ะเป็นคลิปที่พลิกชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจมากไม่สามารถกู้กลับมาได้อีกแล้วสำหรับใครที่ไม่ได้เรียน ก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะคะเสียงชัดมากค่ะขอบคุณมากค่ะโอเคครูเริ่มเลยนะคะการยืนหยัดกับสิ่งนี้นะคะปิดได้ลูก ปิดได้ปิดได้เดี๋ยวครูครูเอ็กซ์ไซส์นะคะ อืมอ่ะโอเคมา วันนี้นะคะสิ่งที่ครูจะสอนนะคะให้พวกเราได้พลิกชีวิตนะคะครูเองนะคะจากคนที่ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมนะคะคนอื่นอาจจะ มีทุนนะคะบางคนอาจจะมีครอบครัวที่ยอดเยี่ยมบางคนอาจจะมีสามีที่รวยบางคนอาจจะจบวุฒิการศึกษาสูงครูสิตาตรงข้ามกับทุกอย่างที่ทุกคนบอกหมดเลยบางคนอาจจะมีบ้านของตัวเองแล้วนะคะครูเองไม่มีบ้านของตัวเองนะคะเช่าบ้านมาตลอดนะคะย้ายบ้านมา ยี่สิบสามสิบ แห่งตั้งแต่เล็กๆค่ะ คุณพ่อพ่อแม่นะคะไม่มีบ้านของตัวเองนะคะเราเช่าบ้านอยู่กันทั้งครอบครัวเลยนะคะพ่อเช่าหลังนึงแม่เช่าหลังนึงเราเช่าหลังนึงน้องเราเช่าหลังนึงนะคะ เราอยู่บ้านเช่านะคะและย้ายบ้านมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งค่ะ ยันเมื่อสองปีกว่าที่แล้วครูสิตาก็ยังอยู่ห้องเช่าค่ะเคยประสบความสำเร็จค่ะครูเคยนะคะค้าขายอยู่ที่โลตัสศรีนครินทร์เคยเป็นแม่ค้าขายของธรรมดานี่แหละค่ะ จบแค่ม หก เท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมไม่ได้พูดจาสละสลวยพาพิงนะคะเพราะว่าการศึกษาที่ต่ำและครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนถึงจนสุดๆเลยนะครูไม่ได้รู้สึกว่าการพูดมึงกูไออีมันเป็นคำหยาบคายเพราะว่าแถวบ้านครูคนจนละแวกแถวบ้านครูก็พูดแบบนี้กันหมดนะครูถือว่ามันก็เป็นภาษาหนึ่งภาษาที่ทำให้เราสื่อสารกันได้ค่ะ ครูสิตาค่ะค้าขายจนสามารถนะคะมีกำไรนะคะเดือนละประมาณแสนกว่าบาทนะคะตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนยุคเปิดไทยขายของค่ะแล้วครูก็เก็บหอมรอมริบค่ะครูเลือกที่จะซื้อรถก่อนครูมีทั้ง บี เอ็ม นะคะ Lexus นะคะครูทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันครูทำทุกอย่างที่ได้เงินหมดเลยค่ะครูขยันสุดๆไปเลยค่ะแต่ครูไม่รวยค่ะครูโคตรขยันเลยค่ะครูไม่เลือกที่จะขายตัวค่ะครูไม่เลือกที่จะขอเงินผัวค่ะแต่ครูเลือกที่จะสร้างทุกอย่างด้วยตัวครูเองตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะตั้งแต่มีสามีตั้งแต่อายุสิบเก้าเรียกว่าจะคลอดลูกแล้วครูยังขายของอยู่เลยจริงไหมคะน้องชาย
จริงครับ
เอออีกสองวันคลอดลูกครูยังยืนขายของอยู่เลยค่ะคลอดลูกมาเจ็ดวันครูขายของแล้วจริงไหม
จริงครับ
อันนี้ confirm นะคะพูดเลยค่ะว่า ครูสิตาเป็นคนที่ขยันมากค่ะไม่รวยค่ะติดหนี้อีกสิบล้านค่ะเพราะเราไม่รู้กฎระดับโลกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎที่คนระดับโลกรู้ค่ะอริสโตเติลบิลเกต สองพี่น้องตระกูลไลท์เอดิสัน โทนี่โรบินทีฮาร์ฟเอเคอร์ครูไม่เคยรู้กฎนี้มาก่อนค่ะว่า ทุกอย่างมันถูกดึงดูดมาง่ายๆสบายๆทุกอย่างมันถูกดึงดูดมาง่ายๆสบายๆค่ะแค่เรา คลิกอารมณ์ไหนอารมณ์นั้นก็ดึงดูดทันทีถ้าเราคลิกอารมณ์ลบเรื่องราวลบๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราถ้าเราคลิกอารมณ์ด้านบวกทั้งวันเราจะเจอแต่เรื่องบวกๆทั้งวันค่ะนี่คือข้อที่หนึ่งค่ะที่ครูสิตาพลิกชีวิตตลอดเวลาเลยเพราะครูคลิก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 แต่เรื่องดีๆค่ะครูไม่ยอมอนุญาตตัวเองไปคลิกด้านลบเลยเพราะตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีครูคลิกแต่ด้านลบค่ะคนนี้ก็ทำให้ไม่พอใจน้องก็ทำให้หงุดหงิด แม่ค้าก็ทำให้น่ารำคาญลูกค้าก็ทำให้โมโหทุกอย่างค่ะครูเป็นระเบิดปรมาณูค่ะช่างหงุดหงิดช่างนินทาเป็นประธานชมรมปากหมาประธานชมรมขี้นินทาแห่งชาติเป็นแบบ คนอื่นได้ดีแล้ว ในหน้ายิ้มนะแต่ใจอ่ะอิจฉาเป็นแบบนี้มาสิบกว่าปีค่ะถามว่าไหว้พระทำบุญไหมคะทำค่ะสวดมนต์นั่งสมาธิเช้าชั่วโมงเย็นชั่วโมงค่ะไม่รวยไม่เกี่ยวกับนั่งสมาธิค่ะเกี่ยวกับการควบคุมจิตของเราค่ะกฎวิทยาศาสตร์นี้ใครเพิ่งมาค่ะไป search คำว่า neuron เคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์ไป search ภาพยนตร์ The Secret ค่ะ ครูสิตาคลิกค่ะคลิกแต่เรื่องดีๆคลิกคือเลือกค่ะจิ้ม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 เลือกแต่เรื่องดีๆค่ะเมื่อครูได้ร่วงรู้ความลับนี้ค่ะครู control ตัวเองให้อยู่ในดินแดนบวกอารมณ์บวกใครจะชวนครูนินทาใครจะมาชวนครูปงสังขารครูไม่เอาเพราะครูยังทำให้ครอบครัวครูไม่เสร็จครูยังทำให้ครอบครัวครูยังไม่มีเงินเก็บถึงขั้นปลอดภัยที่ครูจะสามารถตายได้ค่ะ ครูเลยเลือกคลิกแต่ด้านดีๆค่ะและไม่น่าเชื่อค่ะหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะที่ครูเริ่มสร้างแบรนด์มาครูประสบความสำเร็จค่ะ ร้อยล้านเท่าค่ะมีเงินหลักล้านตั้งแต่เดือนแรกเลยจากคนที่เหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทสำหรับใครที่เพิ่งมาฟังครูคลิปนี้นะคะขออนุญาตสาบานนิดนึงเนื่องจากคลิปสาบานหายหมดเลย ครูสิตานะคะถ้าไม่เหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงๆนะถ้าธุรกิจของครูคดโกงค่ะครูออกมาแบบนี้ครูมาหลอกลวงชาวบ้านนะคะครู ไม่ได้อยู่ห้องเช่าจริงๆครูไม่ได้เหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงๆบ้านทุกหลังรถทุกคันครูคดโกงครูทำธุรกิจโดย ทุจริตขอให้ครูชิบหายไปป่วงนะคะขอให้ฟ้าผ่าครูคืนนี้เลยแต่ถ้าสิ่งที่ครูพูดครูเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงๆค่ะครูพลิกชีวิตค่ะครูจากคนที่ไม่มีแต้มต่อทางสังคมการเงินการงานความรักความสุขสุขภาพการแบ่งปันคืนสู่สังคมทุกอย่างครูไม่มีค่ะถ้าครูพลิกชีวิตมาด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดขอให้ครูเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ให้ครูเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกด้วยแรงอธิษฐานบารมีนะคะในการที่สาบานขนาดนี้เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณค่ะ ครูพลิกชีวิตค่ะจากคนจนๆวันนั้นครูเลิกที่จะบ่นทุกอย่างค่ะได้ลบๆครูเลิกบ่นบ่นหมดค่ะแม้แต่เพื่อนที่ชวนครูนินทาครูก็เลิกคบค่ะ คุณจะรู้นิสัยเลยค่ะว่าเพื่อนคนนี้ คิดดีประสงค์ร้ายกับคุณหรือไม่เมื่อคุณเริ่มอารมณ์ดีเบิกบานเพื่อนบางคนจะเลิกคบคุณค่ะอันนั้นเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูค่ะเพราะกูจะเปลี่ยนชีวิตเพื่อครอบครัวกูค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูคิดค่ะ ครูทำแบบนี้เสมอมายันปัจจุบันชาตินี้ค่ะปัจจุบันนี้ครูประสบความสำเร็จค่ะนำพาธุรกิจไปร้อยกว่าประเทศค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศทั่วโลกครูได้รับการเชิญจากคัมโบเดียค่ะไปสอนงานค่ะคนพันกว่าคนค่ะในวันที่แปดเดือนแปดค่ะ ครูจะไป นอร์เวย์ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ค่ะเพื่อไปสอนคนไทยที่ต่างชาติค่ะคนไทยที่ต่างประเทศค่ะครูสามารถปลุกพลังทำให้คุณมีกำไรนะคะในชีวิตคุณขึ้นมาเป็นร้อยล้านได้ค่ะเพราะครูสิตาประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจากคนที่ไม่ได้มีเงินเลย ครูสาบานไปแล้วเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณค่ะและสิ่งหนึ่งที่ครูมีเสมอมาค่ะนอกจากการที่ครูคลิกด้านบวกแล้วนอกจากการที่ครูเลิกคบเพื่อนที่พูดลบขี้นินทาใครที่ชวนครูหดฝันลงข้อสามค่ะครูเลิกคบหมดเลย ใครที่ชวนบอกว่าเท่านี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เดียวครูเลิกคบค่ะ เพราะ การที่เรา ไม่ก้าวขาก็เท่ากับเราไร้การพัฒนาเรียบร้อยแล้วค่ะแค่คุณยืนเฉยๆคุณก็ตกขอบโลกแล้วค่ะเหมือนกันค่ะวันนี้ถ้าคุณยังใช้โทรศัพท์รุ่นกระดูกหมาโอเคมันโทรได้รับได้ค่ะในขณะที่เพื่อนเล่น Facebook คุณไม่ได้เล่นคุณก็ตกขอบโลกค่ะครูสิตาไม่สนใจคน ที่พอแล้วค่ะครูทะเยอทะยานนี่เอ้าเรื่องของครูค่ะ ครูจะประสบความสำเร็จเพื่อช่วยคนได้เยอะๆนี่คือจุดประสงค์ครูสำหรับคุณมีเท่านี้คุณพอใจแล้วเรื่องของคุณค่ะแต่ครูสิตาไม่เอาค่ะ เพราะครูมีความฝันค่ะครูอยากจะทำบุญครั้งละล้านค่ะครูอยากจะช่วยประเทศค่ะครูอยากจะสร้างโรงเรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูอยากจะสร้างโรงพยาบาลกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่รักษาคนด้วยจิตค่ะ ให้เขาหายจากการสั่งจิตตัวเองครูหายอาการป่วยจากการสั่งจิตตัวเองค่ะครูสอนลูกศิษย์หายป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์เป็นพิษไม่ต้องตายหลายคนมากค่ะจากการรู้จักครูสิตาค่ะจากการรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ใครที่ชวนครูหดฝันว่าพอแล้วแค่นี้นะไม่ค่ะครูจะคบคนที่บอกว่าได้อีกมึงทำได้อีกกูเชื่อมึงเก่งกว่านี้มึงทำได้อีก ครูเลิกคบค่ะเพราะครูรู้ว่าคนพวกนี้ไม่ได้หวังดีจริงๆหรอก เพราะถ้าคุณหวังดีจริงๆคุณจะไม่บอกให้เราพอแล้ว เพราะคุณทำไม่ได้ เพราะคุณคิดว่ามันเพ้อเจ้อมันเพ้อฝันครูไม่คบคนพวกนี้เพราะเขาไม่ได้สนับสนุนความคิดเราค่ะเพราะ เรารู้ว่าคนระดับโลกทุกคนต้องพัฒนาตัวเองค่ะวันนี้ครูสอนเนื้อหานี้แบบละเอียดนะคะอยู่ในมหกรรมยี่สิบเอ็ดวันเลเวลสามขออนุญาตลูกศิษย์ทุกคนนะคะที่ในคอร์สมาสอนฟรีนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะคะ วันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้ามนุษย์ทุกคนบอกว่าพอแล้วเช่นตอนแรกคุณเดินเท้ามาเราผลิตมอเตอร์ไซค์มาคุณก็บอกว่าพอแล้ว คงจะไม่มีรถยนต์ พอผลิตรถยนต์บอกพอแล้วก็คงจะไม่มีเครื่องบิน มีถนนลาดยางมะตอยพอแล้วก็คงจะไม่มีทางด่วน จริงไม่จริง ครูสิตาไม่สนค่ะคนที่ ไร้การพัฒนาทางความคิดคุณรู้ไหมคะว่าคนประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคนรักการพัฒนาเป็นลำดับที่หนึ่งรักการเรียนรู้และพัฒนาเป็นลำดับที่หนึ่งแต่คนธรรมดานะคะจะเอาเวลาไปไร้สาระแล้วก็หมดหมดวันไปแล้วก็ตายหาค่ะ แต่ครูสิตาไม่เอาค่ะ ครูคบเฉพาะคนที่สนับสนุนและบอกว่าได้อีกคุณทำได้ ได้อีกมันได้อีกนั่นคือสิ่งที่ครูเลือกค่ะครูทำแบบนี้สม่ำเสมอมาค่ะยอดธุรกิจครูโตวันโตคืนโตทุกเดือนค่ะครูไม่จำเป็นที่ต้องไปขายสินค้าหลายแบรนด์ค่ะเปลี่ยนกระแสสร้างความตื่นเต้นผลสุดท้ายก็ตกโฟอยู่ดีค่ะ เพราะคุณแค่ตื่นเต้นช่วงแรกค่ะคุณคุณไม่ได้เป็นนักเรียนรู้และพัฒนาค่ะก็ไม่ประสบความสำเร็จตั้งแต่คุณบอกว่าพอแล้ว คุณสังเกตไหมคะว่ายอดธุรกิจคุณจะ drop ลงเมื่อคุณบอกว่าคุณ happy แล้วพอแล้วเมื่อคุณบอกว่าพอแล้วไม่ว่าจะเป็นยอดธุรกิจหรือเงินเดือนคุณมันก็จะพออยู่แค่นั้นแหละ จริงหรือไม่ถามใจเธอดู ครูสิตาค่ะบอกทุกวันค่ะว่าได้อีกได้อีกได้อีกเฮ้ยมันจะดีแค่ไหนวะถ้ากูทำบุญครั้งละล้านมันจะดีแค่ไหนวะถ้ากูทำบุญครั้งละสิบล้านครูกับแฟนค่ะมีความเห็นเหมือนกันค่ะแฟนบอกว่าฉันชอบเก็บทองครูบอกครูชอบเก็บทองเหมือนกันแต่เขาไม่ชอบใส่ทองค่ะเราจะเก็บทองกันค่ะเป็นก้อนๆใหญ่ๆเขาบอกว่าเขาคงจะรู้สึกดีมากๆเลยถ้าวันนี้เขาอยากจะสร้างโบสถ์เขาหยิบทองไปก้อนหนึ่ง ให้หลวงพ่อแฟนครูเป็นคริสต์นะคะศาสนาคริสต์นะคะเอาไปสร้างโบสถ์ ครูบอกเฮ้ยกู๊ดไอเดียมากเลยฉันก็จะสร้างวัด ฉันจะสร้างของทุกศาสนาเลย เพื่อให้คนมีที่พึ่งทางใจค่ะที่สำเร็จจริงในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะ เห็นไหม คนที่เห็นด้วยกับคำว่าได้อีกคนคนนั้นคือคนที่พัฒนาคนที่ไม่พัฒนาแล้วเขาจะบอกคุณว่าพอแล้วเราพอเพียงเราพอเพียง ถ้าคุณพอเพียงจริงคุณหยุดทำงานสิคะ ถ้าคุณมีเหลือเฟือจริงคุณก็หยุดสิยังเห็นทำงานอยู่เลย ไหนบอกพอไงถ้าพอก็หยุดสิถ้ามีพอแล้วก็หยุดเลยไม่ต้องทำเลย อืม นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ครูพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพราะครูรู้คีย์ระดับโลกค่ะไม่มีคนระดับโลกคนไหนที่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะแต่คนธรรมดา มักจะบอกว่าพอแล้วแล้วก็ไม่เรียนรู้ด้วย เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูนะคะเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองค่ะและที่สำคัญค่ะข้อที่สี่ค่ะ ครูมองเป้าหมายครูแบบไม่ละสายตาค่ะครูทำแบบนี้สม่ำเสมอค่ะในทุกๆวันครูจะตื่นมาถามตัวเองว่าวันนี้เราสร้างคุณค่าอะไรกับโลกใบนี้ครูไม่เคยสนใจคนที่จากไปค่ะครูแค่สนใจว่าวันนี้ใครมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนลูกศิษย์ครูสิตาวันนี้ค่ะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ สิบสองล้าน รางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านจากการเรียนนะคะ ที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์บ้านเองได้นะคะ เรียนฟรีใช่ไหมพี่ต่ายเป็นทีมงานพี่ต่ายค่ะแล้วก็เรียนคลิปล่าสุดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเรียนคลิปละลิกละลีล่าสุดปัจจุบันค่ะเขาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เยอะค่ะเขาซื้อแค่สองใบค่ะเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านค่ะจากการดูคลิปครูสิตาค่ะเขาบอกจากการดูครูสิตาเขาใช้น้ำหอมพลังงานหินใช้กระเป๋าดักซับค่ะ บวกกับการดูคลิปครูสิตาค่ะเขาปล่อยวางจากกัน เขาไม่ได้เล่นเพื่อจะรวยค่ะแต่มนุษย์ส่วนใหญ่เล่นหวยเพื่อจะรวยเขาไม่ได้เล่นเพื่อจะรวยเขาซื้อติดไว้แค่สองใบค่ะ และเขาใช้สินค้าของครูค่ะแล้วเขาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณไปดูที่หน้า เฟซบุ๊ก พัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลได้ค่ะ
นี่ นี่เป็นสิ่งที่เราส่งต่อกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
อืม
เราได้ใส่คลื่นพลังลงไปด้วยครับมันเลยทำให้
คือเราไม่อยากไปพูดถึงสินค้าเยอะเราแค่อยากบอกเฉยๆว่าว่าเราเราพลิกชีวิตจากการที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเราไม่ได้จะชวนเชื่อเพื่อมาซื้อสินค้าเรื่องของคุณนะคะคุณสิตาออกผลิตภัณฑ์สินค้าทุกตัวที่เป็นพลังงานหินเพราะต้องการโปรแกรมคนให้คิดดีคิดบวกค่ะนี่คือนโยบายของครูในการผลิตแบรนด์ของครูค่ะคุณจะเชื่อหรือไม่เรื่องของคุณค่ะครูโฟกัสเป้าหมายค่ะและลูกศิษย์ครูคนนี้ค่ะหลังจากที่ได้ดูคลิปครูยอดธุรกิจเขาปังค่ะเขาใช้สินค้าของครูไปด้วยยอดธุรกิจเขาปังขึ้นค่ะเขาเอาเวลาไปโฟกัสเป้าหมายเขาค่ะแต่การที่เขาได้ของขวัญจากจักรวาลเนี่ยเป็นรางวัลที่หนึ่งในมันคือของขวัญค่ะเขาคิดว่ารู้แล้วค่ะว่าหวยมันไม่ใช่งาน เขาโฟกัสเป้าหมายค่ะว่าเออเขาจะเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจของเขาเขานำพาตัวเองไปเรียนแคมป์ค่ะมีเล่นเอ่อเส้นทางเศรษฐี Academy One กับครูสิตาด้วย วันนี้เราได้พูดคุยกันในกลุ่มว่าเฮ้ยถูกหวยแล้วจะมาหรือเปล่านะเขาบอกว่ามานะคะก็เดี๋ยวครูจะไลฟ์สดกับเขาและที่สำคัญวันนี้นะคะครูได้ยินนะคะลูกศิษย์บอกว่านะคะ เอ่อนักร้องตอนนี้นะคะยอดร้อยล้านวิวนะคะเป็นเด็กผู้ชายนะคะคุณแม่ของน้องนะคะได้ดูคลิปครูสิตาค่ะแล้วเอาไปสอนลูกค่ะแล้วลูกก็ทำตามนะคะปรากฏว่าตอนนี้ลูกดังมากเลยค่ะแล้วก็ยอดร้อยล้านวิวเป็นเพลงที่ครูเปิดด้วยแหละ วันนี้นะคะครูได้ยินแล้วครูก็รู้สึกประทับใจค่ะที่คุณแม่เขาได้ดูคลิปครูค่ะแล้วก็ไปบอกน้องแล้วน้องก็ทำตามค่ะและน้องกำลังจะไปญี่ปุ่นนะคะคือมาเปิด บินสินค้าครูด้วยนะคะเพราะว่าเขาอยากจะใช้เหมือนกับอยากจะตอบแทนนะคะที่ลูกเขาโด่งดังแล้วก็ร่ำรวยมากๆเลย เห็นไหม สิ่งที่ครูกำลังจะบอกเราค่ะคือวันนี้ถ้าเราโฟกัสแล้วก็ยืนหยัดในด้านดีมากพอโดยไม่ไขว้เขวกับด้านลบต่อให้คุณใครก็ตามมาป้ายสีคุณมาระบายสีคุณให้คุณเป็นสีดำแบบไหนถ้าคุณเป็นเพชรแท้ค่ะ แค่ ฝนตกแค่ผลลัพธ์มาค่ะ ความเป็นเพชรของคุณมันก็ส่องสว่างอยู่ดีกลับกันค่ะคุณเป็นกรวด คุณเป็นถ่านที่เคลือบแฝงไปด้วยแสงสีอย่างสวยงามค่ะ ฝนตกไม่นานคุณก็กลายมาเป็นถ่านเหมือนเดิมค่ะ ฝนตกในที่นี้คือระยะเวลาค่ะมันจะเป็นคนระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนค่ะ ขอบคุณจักรวาลนะคะ นั่นคือเหตุผลที่ครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เพชรก็คือเพชรค่ะกรวดก็คือกรวดค่ะต่อให้เราอยากให้กรวดเป็นเพชร กรวดก็ต้องกลับไปเป็นกรวดอยู่ดี ขี้โคลนก็ต้องกลับไปเป็นขี้โคลนอยู่ดี ต่อให้เราอยากจะเจียระไนให้ตายค่ะผลสุดท้ายจักรวาลก็พาเขาไปจากชีวิตเราอยู่ดี วันนี้เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินว่าคนนี้ดีหรือเลวค่ะที่ออกไปจากชีวิตเราเรามีหน้าที่บอกตัวเองว่าเราอ่ะดีพอยัง นั่นคือสิ่งที่ครูถามตัวเองทุกวันค่ะว่าเฮ้ยวันนี้เราดีพอไม่ใช่สำหรับใครสำหรับตัวเองหรือยัง วันนี้สิตามีความสุขหรือยังสิตาเบิกบานหรือยังสิตาวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสิตาสุขไปเท่าไหร่ สิตาวันนี้ทำอะไรเพื่อโลกบ้างนั่นคือสิ่งที่ครูถามตัวเองค่ะแล้วครูไม่ได้เอาเวลาไปสนใจว่าคนนั้นยังไงคนนี้ยังไงนั่นชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตครูค่ะ ชัดเจนไหม นี่คือสุดยอดคลิปที่มันพลิกชีวิตค่ะถ้าคุณเข้าใจตามนี้สิ่งดีปรากฏกับคุณทุกวันค่ะครูสิตาได้รับข่าวดีทุกวันค่ะ ครูไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยที่คลิปครูหายเพราะว่าครูตั้งใจทำคลิปทุกคลิปค่ะและมันมีอยู่ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม ค่ะ คลิปที่หายไป ไปเรียนเอาเองค่ะไปดูคลิปย้อนหลังเอาเองค่ะเขาลงไว้คลิปใหม่ล่าสุดคุณก็ไปย้อนดูค่ะ หายตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ คุณจะเรียนหรือไม่นั่นชีวิตคุณค่ะ นั่นจะเป็นเหตุผลที่ลูกศิษย์ครูถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะเพราะว่าดูคลิปล่าสุดไวบเรชั่นล่าสุดของครูสิตาหรือคลื่นพลังล่าสุดที่ครูส่งให้มันคือคลื่นพลังที่เร็วที่สุด คุณว่าครูสวยขึ้นไหมคะ คุณว่าครูลำแสงออร่าออกไหมคะ นี่คือผลบุญ ที่เราได้ช่วยเหลือผู้คนผลบุญที่เราได้ทำบุญร่วมกันผลบุญที่เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคุณดูหน้าคนคุณดูออร่าเขาออกไหมคะ คนที่นั่งสมาธิเยอะๆคุณเห็นไหมคะว่าหน้าเขาผ่องใสคนที่ขี้นินทาว่าร้ายหน้าตาหม่นหมองคล้ำค่ะมันส่งโลกภายใน สร้างสรรค์โลกภายนอกโลกภายนอกไม่สดใสโลกภายในหม่นหมองอยู่แล้ว วันนี้เราสุขใจหรือยัง เรามีความสุขขึ้นกว่าเมื่อวานไหม วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานค่ะ และพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นั่นคือสิ่งที่ทัศนคติที่ครูบอกตัวเองตลอดเวลาค่ะวันนี้หลายข้อมากเลยนะ เทคนิคนะคะครูให้ฟรีสำหรับคนที่อยู่ตรงนี้นะคะลูกศิษย์ครูหลายคนค่ะตั้งใจที่จะ short note เพื่อเก็บหัวข้อไว้ให้เพื่อนเรารู้ไหมว่าเราพลาดเลยอะเราพลาดที่จะเอออหอหมกกับครูในวันที่ครูเรียนรู้และพลิกชีวิตนะคะครูจะรู้สึกว่าครูกับเราคุยกันสองคนแล้วครูก็จะพิมพ์ค่ะเออใช่ค่ะครูหนูอย่างนี้เราจะคุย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 แล้วมันเข้าจิตใต้สำนึกไปโดย อัตโนมัติแต่หลายคนค่ะมามัวพิมพ์พิมพ์พิมพ์เพื่อช็อตให้เพื่อนค่ะแล้วเราไม่ได้ยินประโยคต่อมาซึ่งมันอาจจะเป็นประโยคทองคำสำหรับเราก็ได้ ดีที่สุดเรียนไปพิมพ์ไปเรียนไปพิมพ์ไปเอออหอหมกกับครูค่ะ ย้อนคลิปก็ได้ลูกแล้วก็เก็บหัวข้อให้เพื่อน ไม่งั้นเราจะตกโฟค่ะ มัวแต่มานั่งสรุปแต่เราไม่ได้ยินสิ่งที่ครูสอนที่จะเป็นคีย์ของเราเลย โอเคไหม อืมดังนั้นนะคะวันนี้ถ้าเราอยากพลิกชีวิตนะคะขึ้นมาเป็นคนเหนือดวงนะคะรีบไปลงคอร์สที่ ไลน์ แอทโค้ช underscore สิตาค่ะแล้วก็นะคะรวยพลิกฟ้าบ้าการขายราคาคอร์สเท่ากันนะคะสอบถามไปที่ ไลน์ แอทโค้ช underscore สิตาราคาเท่าไหร่พี่ต่าย สองหมื่นห้า
ตอนนี้สองพันห้า
สองหมื่นห้าหรือสามหมื่น
สองพันห้าครับ
ราคานะคะคอร์สละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะครูไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะใครจะเลิกคบใครจะกลับมาดูนั้นชีวิตคุณไม่ใช่ชีวิตครูนะคะครูเบิกบานมากค่ะและที่สำคัญค่ะ happy มากค่ะกับลูกศิษย์ที่นะคะถูกหวยนะคะสิบสองล้านนะคะถึงเราจะมีแล้วแต่เราก็ยินดีมากค่ะที่เขาจะพลิกชีวิตจากการได้ดูครูสิตาและรู้จักค่ะรวมถึงคนดังมากมายค่ะดารานะคะใครที่เคยเคยไปไหนกับครูจะเห็นว่าดาราเดินมาทักครูเยอะมากค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาดูคลิปครูอยู่นะคะซึ่งครูมีความสุขค่ะที่เขาได้พลิกชีวิตจากการเรียนรู้จากผู้หญิงธรรมดาคนนี้ที่ไม่ได้มีแต้มต่อทางสังคมค่ะพวกคุณโชคดีมากกว่าครูเยอะเลยค่ะคุณมีเงินมากกว่าครูหลายบาทค่ะคุณยังมีบ้านเป็นของตัวเองค่ะแต่ในวันที่ครูพลิกชีวิตครูไม่มีใครค่ะครูมีแค่ห้องเช่าและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของครูมาเป็นเพื่อนครูจนวันนี้ค่ะจนกว่าจะเจอกันใหม่นะคะกับคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสนใจลงคอร์ส add ไปที่ ไลน์ แอทโค้ช underscore สิตาติดตามคลิปเปลี่ยนชีวิตฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สิตา ดอท คอม ค่ะสาระดีๆเจอกันใหม่นะคะช่วงเวลาที่รอครูนะคะสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งเวลานี้ไม่เกินนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันค่ะขอผลบุญส่งผลให้เราสำเร็จตื่นรู้นะคะเงินสิบสองล้านแค่ทางผ่านค่ะขอให้เรามีมากกว่าครูเป็นร้อยเป็นล้านเท่าด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วนอนกัน สวัสดีค่ะ อ่ะใครอยู่หมู่บ้านเดียวกับครูมานั่งสมาธิลูก